อ่ะสวัสดีครับผมนายอัครชนม์ รุ่งวิวัฒน์พงศาครับรหัสหกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งสองหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมนาย Jesada จันเรือง หกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สามแปดเจ็ดเจ็ด ครับ ก็อันนี้เป็นรูปร่างหน้าหน้าตาของวงจรนะครับ ก็คือเราจะทำการเอา part ที่สองนะครับ หรือว่าวงจร ไอ ซี ตัวนี้ครับ เอา output ของ ไอ ซี มาต่อเข้าที่ขา gate ของตัว MOSFET นะครับ หรือว่าในส่วนของ part ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มี วี มอส อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ออสซิโลสโคปนะครับ ทุกครั้งที่เราปรับตัวของ วี มอส ไฟก็จะหรี่ลงนะครับ ถ้าเกิดว่าปรับ วี มอส ขึ้น ไฟมันก็จะสว่างขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวลองปรับดูนะครับ เอาขยับมานิดนึงอ่าๆกดกดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเอาลงนะครับไฟก็ดับแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของออสซิโลสโคปนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับผม